โอ้โหวันนี้เฮียของผมโคตรตื่นเต้นมากเลยครับกับรอกตัวใหม่ของแบรนด์
อ้าว
Fishking ครับ
โอ้ยผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ยังจำกันได้ไหมรอกที่สร้างกระแส Fishking Claw มีกระแสตอบรับจากนานาดีมาก ยอดขายถล่มทลาย แล้วก็ยังมีเสียงเรียกร้องจากนานานะครับ อยากให้เฮียสร้างรอกที่มีความแข็งแรงความคงทนที่สามารถตกปลาบึกไซส์ใหญ่ๆ แม้กระทั่งสายกระชากไม่ควรพลาดรอกตัวนี้เลยครับ
ใช่เลยครับเฮียพวกนักตกปลาที่ตกปลาบึกใหญ่ๆคงจะรู้นะครับว่าหนึ่งเบรกไม่อยู่เบรกไม่เนียนหมุนแล้วหนืดเปิดเจอ
แล้วสุดท้าย
สุดท้ายเป็นไงครับรอกพังครับ
รอกพังอ๋อครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมได้เอามาพัฒนานะฮะเอามาศึกษาจึงได้ออกแบบรอกมาเป็นตัวนี้ ด้วยระบบของรอกไม่ว่าจะเป็น spool ระบบเฟืองเฟืองหลักเฟืองเกียร์ ผมออกแบบด้วยระบบ CNC ทั้งหมดนะฮะรวมไปถึงผ้าเบรกคาร์บอน HT 3 ชั้นเลย เพื่อการอัดปลาใหญ่โดยเฉพาะครับ
อ้าวเฮียแล้วอย่างนี้เราจะได้ไป test กับรอกตัวใหม่ของเราไหมครับ
มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะรอกตัวนี้นะครับ ไป test ปลาบึกที่บึงสำราญมันจะได้100 โลไหม เดี๋ยวยังไงรอติดตามคลิปรีวิวคลิปผ่ารอกของรอกตัวนี้กันนะครับเพราะรอกตัวนี้ยังมีจุดน่าสนใจอีกหลายจุดแล้วรอติดตามชมกันนะครับ แก่งถึกทนตามสไตล์ Fishking Fishking Offshore